สองโลกไปต่อยโอ้ย
ยกสุดท้ายกอดกันกอดกันกอดกันอย่างเงี้ย โอ้โหกอดกันเกินเฮ้ย
แล้วก็กัดหูก็แบบ
ชก ขยับใกล้ ใกล้ๆห้ามหนี นักมวยอ่ะ ใกล้ๆขวา ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ ไม่ถึง ถ้ากลัวเจ็บไม่ต้องต่อยมวยอ่ะ ถ้ากลัวเจ็บไม่ต้องต่อยเลยมวยอ่ะ ลูกผู้ชายกลัวเจ็บทำไมวะ ต่อยแค่3 ยกเอาหนีแกหนีแก เอาเลย ต่อยให้มันประทับใจคนดูดิว่าจ้างมาแล้ว ถ้าตัวไม่เสียนะเนี่ย ถ้ากูต่อยเองได้กูไม่มาจ้างพวกมึง เฮ้ย ใกล้ๆ ต่อยไม่ประทับใจมันโลกมวยมันต้องมีชื่อ ไม่ถึงสองตี มวยสามยกมวยเด็กธรรมดาครับ
บางทีก็ระดับเป็น
แม่มึงจะเรียกทำไม
ปวดโลกเลย
เรียกไปนั่นแหละ อ๋อเป็นไง มาหา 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 ตี อันนี้เป็นแม่ใหญ่เนี่ย
น้องสาวก็แม่
หมดยกหมดยก
กราบตีนเพื่อนตัวกราบตีน
น้องแน่ๆเลย น้องยาย